เหล่ากาชาดจังหวัดตากร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดร่วมกันจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารผู้ต้องขังหญิงเรือนจำอำเภอแม่สอดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาค่ะ
ที่บริเวณเรือนจำอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทันรักนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยคณะได้ให้การต้อนรับนายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากและรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในการร่วมจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารผู้ต้องขังหญิงเรือนจำอำเภอแม่สอดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้การเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์หญิงภายในเรือนจำอำเภอแม่สอดเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีเริ่มจากนายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกล่าวคำอาเสรวาทร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและต่อด้วยตัวแทนทุกภาคส่วน ร่วมกันมอบของใช้ใน ชีวิตประจำวันให้แก่ผู้ต้องขังหญิงจากนั้นทางคณะได้เดินทางตรวจเยี่ยมผู้ต้องขังหญิงสอบถามสารทุกข์สุขดิบและได้ตักอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ต้องขังหญิงเป็นเสร็จสิ้นกิจกรรม